นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคีรีมาศ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอคีรีมาศ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านด่านลานหอย ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานเปิดโครงการการเรียนรู้ทักษะการทำโครงงานของผู้เรียน เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารร่วมใจสกร.อำเภอบ้านด่านลานหอย เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีความสามารถในการสร้างสรรค์งาน ชิ้นงาน หรือนวัตกรรมได้ โดยมีผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบสาม คน ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่านการทำโครงงาน การนำเสนอโครงงาน และการประกวดโครงงานได้เป็นอย่างดี
ค่ะก็ยินดีแล้วก็ ขอบคุณคณะคุณครูทุกคนนะคะที่ได้จัดโครงการดีๆให้กับนักศึกษาในวันนี้นะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการอบรม การเรียนรู้ทักษะการทำโครงงานของนักศึกษาในวันนี้ด้วยนะคะก่อนอื่นก็ขอชื่นชมกับการเอาใจใส่นะคะ ที่จะพัฒนาตนเองของนักศึกษาทุกคนที่จะเข้ามาฝึกอบรมในวันนี้จากการกล่าวรายงานของผู้จัดกิจกรรมจะเห็นได้ว่าโครงการการเรียนรู้ทักษะการทำโครงงานของนักศึกษานั้นจัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษามีความสามารถนะคะในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นได้และให้นักศึกษามีความสามารถในการสร้างสรรค์ชิ้นงานตลอดจนเป็นนวัตกรรมนะคะเพื่อที่จะนำไป สู่การประกวดโครงงานด้านวิทยาศาสตร์ที่จะจัดขึ้นที่ศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดพิษณุโลกประมาณปลายเดือนนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากการอบรมในครั้งนี้นะคะนักศึกษาจะนำความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ดีๆที่ได้จากการอบรมเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ต่อตนเองนะคะต่อครอบครัวต่อสังคมนะคะซึ่งประโยชน์นั้นมีมากมายนะคะวันนี้เราจะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะได้ทำงานในสิ่งที่ตนเองชอบได้ create งานออกมาว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือทำไปนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยนะคะ